Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei.
One of the strong favorites at this year's Love
1 2
สวัสดีครับ ประกาศทีมงานมะม่วงสุก ผมนายอิสระธรรมนาศาสตร์ โฆษกทีมงานมะม่วงสุกปี 2 แถลงการเรื่องกำหนดการค่ายมะม่วงสุกปีที่ 4 ในที่ประชุมได้มีมติรับทราบและเห็นด้วยในช่วงเวลากำหนดระยะเวลาของค่ายมะม่วงสุกปีที่ 4 ให้จัดขึ้นประมาณเดือนพฤศจิกาและธันวาคม ปี 54 ซึ่งในครั้งนี้มีผู้ที่ร่วมเดินทางไปกับพวกเราเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น 1. นายเฟิร์ส ประธานมะม่วงสุกปี 2 ของเรา 2. นายเบส รองประธานมะม่วงสุกปี 2 ของเรา และอื่นๆอีกมากมาย พร้อมกับคณะจำนวนไม่ต่ำกว่า 10 คน ระยะเวลาในการทำค่าย ระยะเวลาประมาณ 3 วัน 2 คืนโดยประมาณ ซึ่งระยะเวลานี้ยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับในที่มติที่ประชุม <coughs> สถานที่จะใช้โรงเรียนบ้านหวังตอ ผิดละ บ้านวังตอสามัคคี จังหวัดอุทัยธานี เป็นโรงเรียนประถมที่เปิดสอนในช่วงประถม 1 ถึงประถม 6 จังหวัดอุทัยธานี โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างทุรกันดาร จากกองบัญชาการณแห่งนี้ ได้มีมติออกมาว่าทางทีมงานมะม่วงสุกจึงอาสานำงบประมาณที่ได้จากการบริจาคและการขายสินค้านำไปมอบให้กับทางโรงเรียน และพวกเราจะช่วยเหลือทุบลอกตอกซ่อม อะไรที่ไม่ดีก็ทุบมันออกไป อะไรที่ดีก็ช่วยเพิ่มพูนให้มันดีขึ้น พวกเราจะปรับปรุงอาคารสถานที่ ทาสี สร้างสนามเด็กเล่นและอื่นๆอีกมากมาย <coughs> ประกาศทางมะม่วงสุกจึงมีเท่านี้ และสุดท้ายจึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจที่จะเข้าร่วมกับทีมงานมะม่วงสุกของเรา สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ ทั้ง Facebook Hi5 Twitter และอื่นๆอีกมากมาย ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ สำหรับท่านที่สนใจเข้ามาร่วมทำค่ายกับเรานะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะได้ของสัมมนาคุณซึ่งเราจะได้นำไปใช้กับสถานที่จริง อย่างแรกนะครับที่คุณจะได้ก็คือ ป้ายประจำตัว ผู้เข้าร่วมค่ายอาสากิจกรรมมะม่วงสุกของเรา ซึ่งป้ายนี้จะเปลี่ยนไปทุกๆปี ปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 เราจะทำค่ายมะม่วงสุกนี้มาเป็นปีที่ 4 แล้ว ซึ่งป้ายนี้เป็นป้ายปีที่ 2 ของเบสนะฮะ รองประธานมะม่วงสุกของเรา ป้ายนี้ไว้ห้อยคอนะ ไม่ใช่ผูกคอ ห้อยคอไว้เพื่อแสดงตนว่าเราเนี่ยเป็นค่ายอาสามะม่วงสุก จะได้ให้คนอื่นได้รับรู้ว่าเราคือมะม่วงสุกนะครับ ป้ายห้อยคออย่างแรก อย่างที่สองที่เราจะได้ก็คือ เสื้อ ขออนุญาตกล้องซูมนะครับ เสื้อทีมงานมะม่วงสุกนะฮะ อันนี้ เราไปทุกปีเราก็จัดทำเสื้อทุกปี ซึ่งเสื้อตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะฮะ ตามรูปแบบของ ดีไซเนอร์ที่ออกแบบมานะฮะ สองอย่างนี้นะครับ สองอย่างนี้นะครับที่สมาชิกใหม่ของเราทีมงานมะม่วงสุกจะได้มานะฮะ แล้วก็เราจะใส่เสื้อตัวนี้ไปในวันค่าย ห้อยป้ายนี้เพื่อให้เด็กๆรู้ว่าเราเป็นใคร เรามาจากไหน เรามาทำอะไรนะฮะ แล้วก็เพิ่มเติมความสุขให้กับเด็กๆของเราในถิ่นทุรกันดารนะครับ ก็ <coughs> สนใจก็ติดต่อด้านล่างเลยนะครับ หรือว่าติดต่อผมนะครับ ซีนก็ได้โดยตรงเลยนะครับผม จากกองบัญชาการของเรา กองบัญชาการเหรอวะเนี่ย ประกาศ ทีมงานมะม่วงสุกปี 2 เรื่องค่ายมะม่วงสุกปีที่ 4 ก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับ อีกทีหนึ่งสำหรับ ผู้ที่มีจิตใจบุญจิตใจกุศลนะฮะที่จะมาช่วยเหลือ ทางโรงเรียนประถมของเรานะครับ เด็กๆผู้ยากไร้และไร้โอกาสในถิ่นทุรกันดารปีนี้เราจะไปที่จังหวัดอุทัยธานีครับผมกันดารมากจะบอกว่ากันดารมากโรงเรียนบ้านวังตอนะฮะขอแก้ไขจากเบื้องต้นที่บอกว่าบ้านหวังตอนะฮะบ้านวังตอสามัคคีครับจังหวัดอุทัยธานีครับผมกันดารมากจริงๆสงสารเด็กๆนะฮะ มีครูประจำอยู่2คนครับผอ.ไม่มีครับมีแต่อาจารย์ใหญ่ เด็กๆที่นั่นยากจนมากนะฮะแล้วก็เชิญผู้มีจิตใจบุญนะครับ ร่วมกันบริจาคสิ่งที่ไม่ใช้นะครับหรือว่าจะเป็นข้าวของเสื้อผ้าเงินทองต่างๆนะฮะแล้วก็หรือว่าใครที่ต้องการที่จะไปร่วมค่ายกับเรานะครับนะ สองอย่างนี้นะครับเอาไปเลยเสื้อกับป้ายครับโอเคแล้วเจอกันค่ายมะม่วงสุกปีที่4ครับก็ขอ ประกาศ เอวังก็มีประกาศนีครับขอบคุณครับ กองบัญชาการ ครูประสาทแดก
เอาคุณซิงทำอะไรครับเนี่ย
ครับ อ๋อตกแต่งกองบัญชาการให้เหมือนกับทำเนียบขาวฮะ
อ๋อ โอ้ทำเนียบขาวจริงๆนะฮะ
ครับ
ถ้ามึงไม่แปะนี่จะขาวนะครับ
ก็เนี่ยครับขาวครับทำเนียบขาวก็ทำเนียบขาวเขาก็มีธงมีอะไรใช่ไหมแต่เราไม่ใช่ประเทศครับ
ครับ
เราเป็นกองบัญชาการมะม่วงความสุขของเรานะฮะเราก็มีนี่ครับหวีครับหวีเอาไว้หวีผมนะฮะหวีบางคนหวีแล้วมีความสุขครับนะฮะนี่ครับ
ครับ
ที่ขาดไม่ได้ที่ห้อยกางเกงในครับอันนี้ครับไม่ได้ห้อยเสื้อผ้าห้อยกางเกงในล้วนๆครับเสื้อผ้าคือไม่ซักไม่รีดกันนะ
ครับ ครับผม
ครับผมอันนี้ปากไก่
ปากกาครับ
ปากกาครับอันนี้ปากกาครับผมเอาไว้ แค่ขี้มูกฮะ
ครับเอาไปเขียนนี่ครับ
ไม่ใช่ อ๋อครับอันนี้ฉลอมจิ๋วครับอันนี้ย่อมาจากฉลอมยักษ์ที่สุพรรณฮะ
อ๋อ
ก็คือเอาไว้ใส่กับข้าวเวลาเราไปค่ายครับผม
เอาแล้วเราไปทำอะไรต่อครับ
ต่อไปนะครับจัดสถานที่ครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะแถลงการอะไรสักอย่างนะครับมันต้องมีโต๊ะมีปากกา มีอะไรให้ดูเป็นทางการนิดนึงนะฮะ
คิดมาจากไหนเหมือนว่าไม่มีความหมาย ที่
โต๊ะก็วางตรงนี้นะครับ
เพื่อสื่อสารเหมือนที่
วางนี้ดีกว่าครับวางข้างหน้าครับ
จดหมายมันแค่
นี่ครับ
ภาษาก็เท่านั้น
ยศครับ เป็นยศเป็นบ้างเป็นดาวนะให้รู้ว่ากูมีตำแหน่งนะฮะ
อ๋อ เอาที่ทำการใช่ไหมครับ
นี่ที่ทำการครับที่ทำการของเราครับ
ครับ
วัวครับนี่ก็ยศครับ
ครับอ๋อเป็น
นี่สามบ้างฮะ
สามบ้าง
เป็นจ่าครับจ่า
ครับสามบัง10ครับ
สามบ้าง10นะฮะอันนี้หกบ้าง200ฮะ
ครับ
ขายแพง
ใช่
แพงกว่าตลาดนิดนึงนะฮะ
ครับนี่เป็นโต๊ะประจำตัวเลย
โอเค นี่เป็นโต๊ะประจำตัวของกองบัญชาการของเราครับเอาไว้ประกาศต่างๆ
โต๊ะตัวนี้ใช่ไหมครับที่ใช้ถ่ายทำเมื่อกี้นี้
ตัวนี้แหละครับที่ใช้ถ่ายทำ
ผมว่าเมื่อกี้ทำไมมันสูงสูง
อ๋อไม่ใช่ครับสั่งให้ตากล้องถ่ายสูงๆครับเพราะว่าจะไม่เห็น สภาพข้างล่าง จะได้ไม่เห็นสภาพข้างล่างของผมนะฮะ
อ๋อ
เออ
ครับ
ครับก็
โอ้โหมาล้วนๆเลยนะครับ
ก็
ครับใครอะครับ
ฮะ ครับไข่ครับครับอายครับแค่นี้ก็พอแล้วครับ
<laughs>
โอ้พระเจ้าช่างสุดยิดโอ้ช่างสุดยิดมาเป็นกุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กยักยักกุ๊กกุ๊กโอ้พระเจ้าต้องตามยุคแล้ว